อืมลูกคนแรกมีลูกกี่คน
คนแรก มีสามคน สามคนเจ้า
อ๋อ
แหมสองคนนั้นไปทางใดอ่ะ
สองคนแรกก็ไปอยู่บ้านยายเจ้า คนกลางอยู่บนเงิน
เขากลางตกนะปีหน้าไปเข้าหมอเราของกลาง
เรามีความรู้สึกจะได้ของเป็นใช่ไหมแม่แม่อู้แม่อู้ได้ว่าเป็นเป็นจะได้ครับ
เลยบ่ได้ไป เอาแรกๆนะแรกเริ่มเลย
อู้อู้ได้อู้สัมภาษณ์เปิดสัมภาษณ์
เราเลยครับ
อ๋อแต่แรกๆเป็นได้ เป็นน้ำกันนี่
อายุจะได้ตอนนี้เป็น
ตอนที่เป็นแค่ หนึ่งขวบเออ หนึ่งเดือนเจ้าที่มาเป็นให้ขึ้นมานี่เจ้า
อืมอืมอืม
เป็นหนึ่งเดือนแล้วก็มีไปหาสายเชียงใหม่
อืม
หาสายเชียงใหม่แล้วก็มีหมอนัดไปแต่ว่าเนาะเงินจะวิวิขาดเนี่ย
ครับแล้วมาเรียนเป็นจะได้
ค่ะ มาเดี๋ยวนี้เพิ่นจะ ต้องหาเงินซื้อตัวยารักษา
หมอบอกเป็นยัง
เปิ้นเปิ้นเป็นหมอเชียงใหม่เปิ้นว่าเป็นไอ้โรคผิวหนังแจ้งที่สองผสมบูรณ์เจ้า
อืม
มาเลยอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอาการของ แพ้ภัยตัวเองเนี่ยเจ้า
อ๋อต้องคนจะรักษาหายก็ยัง หมอเป็น
ไปหาหมอตะว่าว่ารักษา ก็บ่ใครหายแต่นะเจ้า
อ๋อ
ไอ้การเงินของเจ้า
ครับ
หัวไปต้องใจเงินเนาะแต่
ว่าหา หาคนเดียวหาประกันรายจ่ายมันก็หนักนะเจ้า
มันจะวิ่งไปบ่ได้อะ
อ๋อเลี้ยงเลี้ยงกันกี่คนเนาะแม่หาเนี่ย
เลี้ยงกันมาเลี้ยงห้าคนเจ้า
ในบ้านมันมีห้าคน
เจ้า
อืม
เพราะว่าเสาหลักคือแม่แม่คนคนเดียว
พอกับพี่กัน อืม
พ่อก็ซ้ำมาเป็นเจ้านี่
อืมอืม
หาเงิน
ตอนนี้มีหน่วยงานไหนมาช่วยผม
แต่ว่ามู มูกับเนี่ยก็ในอำเภอมาช่วยเหลืออย่างนี้เจ้า
ในอำเภอ สภากาชาดนะ
อ๋อแล้วคนจะว่าจะช่วยยังไง
ช่วยอย่างก็ว่าซื้อเนี่ย
เออแล้วก็น้องนี่เปิ้นได้เงินเองก็นั่นได้ก้อยก็
การ
คนพิการได้ก็
เจ้าได้กับเจ้า
อ๋อ
ดูฟังเนี่ย
ได้เดือนต่อใดนะคนพิการ
ได้เดือนแปดร้อยเจ้า
แปดร้อยล่ะอืมแต่เงินก็บ่กุ้มเนาะ
กูมา
อยู่บ้านเขาให้เจ้าเข้าไปให้สายตามตามคลินิกเจ้า
อืม
อ๋อรักษาตามคลินิกล่ะ
ไม่ได้ไปโรงพยาบาลเหรอ
แต่ว่าป้าไปแล้วแต่หมอบอกไอ้นั่นเพราะว่าคนเอาผล เอาเลือดไปตรวจผลบ้านเจ้า ไปฟังผล เลือดกับเดือน กันยายนเจ้า
อืม
อายุต่อได้ละปอเนี่ย
โอ้ห้าสิบสามอ่ะ
ห้าสิบสามเหรอ
แม่ดูไปทำงานอย่างที่ไหน
ถ้าจ้างบอกไปเจ้า เขาเป็นจ้างก็ไป ถ้าเขาบ่มาจ้างก็บ่ได้ไปเจ้า
อืมแล้วนั่นตากับยาย
ย่าเจ้า
ย่าอืมต้องเรียกหมดเลยนะ
เจ้า
หกคน
หกคนเลี้ยง
ไหนอยากหายช่วยน้องกิมอย่างนี้ได้ก่อน ช่วยออกทีวีหน่อย
คนเดียวที่ผมเปลี่ยน
โอ้
ได้ออกบ้าน
โอ้
เป็นน้านะเป็น เขา
เขามึงจะหน้ากากกัน
เป็นจะขัน
ไม่ใส่แล้วเอาให้คันเลย ตอนได้ใส่
อันนี้เป็นที่เดือนละสอง
นั่นมาปิดไม่ได้สองเดือนค่ะ
สองเดือนแหละ
ได้ได้ไข่ก็ได้ไปซื้อมา ซื้ออ้อยมาคนใหญ่ก็ได้มาใส่น้ำอาบ เอาใส่ไปไปว่าอย่างนี้ สาธุของวัด ตรงนอกมันถึงใช่พอเสร็จแล้ว รู้เหมือนเรียกเรียกของพี่ เรื่องจากวัดของคุณละ เดี๋ยวว่าแต่ ก็มันน้อย
ใส่เสื้อแขนยาวได้ อันตราย คือถ้าถ้ามันขันอะใจอย่างนี้แตะเหยียดเสา มันไปเตยเล็กมือหมดอ่ะ ตอนนี้ผู้จักโยมที่นั่นเเขาเป็นนะเขาเป็นนั่นคือคือหัวใจถ้ามันขันแมลงเนี่ยนะ ต้องใส่เสื้อแขนยาว เอาเสื้อแขนยาวที่บางๆก็ได้มันห่อนนะ อ่า
แต่พอเนาะแห้งก็จะขัน ดังนั้นต้องต้องรักษาผิวผิวให้จุ่มตลอดอ่ะ คือจุ่มคือคือใจน้อยดีว่า
หมดละเอียดเลย
นี่เวียก็ต้องใจคนนี้เนาะ ลองลองใจ หอยพอหรือว่าหอยน่าจะน่าน่าจะ
อ่าไข่มาใกล้กาวต้องหลังให้ไข่ไข่
มาเอาแก้สาวอยู่หลังมาแก้สาวมามามาแก้สาวอยู่หลังหมดเลย
ได้ก่อน อ่า อันนี้ก็ถือว่าร่วม ช่วย ในการ
ดีนะรอท่อนรอท่อนนะป้าไปสองเดือน เพราะว่านี้ก็เลยป้าไปของตาเนี่ยไปของนี้ตามอากาศของมันจะได้จะได้ไงถ้าบอกกันของแม่ เจ้าจะได้มาได้มา แล้ว ตาไม่ตาหนักกว่านี้
วันต่อเอาน้องน้องไปนั่ง ไปนั่งไปนั่งใน นะครับครับขนาดเกเกพอดีพอดีนายเป็นผู้พูดมาเกนายผมผมจะจนแกมาเตือนนั่นแหละเพราะแกมาเตือนกันนะแกเรา
ครับอย่างเดี๋ยวผมอยากสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นี่แหละ
เนี่ยเนาะมันยืนมาได้เนาะ
ได้แต่ว่า ลำ ไปไปไปแล้ว ไปเลย ไปเลยแล้วสองชั่วโมง มันจะเนี่ยนี่อย่างนี้ผมก็ลองนะนะ ผมก็หันพักว่าแต่ผมหันบางทีบอกแล้วถ้าว่าใครอยากช่วยเหลือดูแลเนี่ยแจ้งมาหน่วยงานที่ผมไม่หน่วยงานก็ได้ปชก็ได้อำเภอก็ได้ ปกครองก็ได้เนี่ยเนาะ มากันแล้วก็มามอบกัน
แล้วเก็บของกัน ได้อยู่ สาม อ๋อ
ถ่ายรูปส่งนี้ นั้นนั้นส่งข้อเออวุ่นวุ่นวุ่นเลยเนี่ย อืม ถ่ายไปว่านั่นเลย ส่งข้ออำเภอข้อมูลอำเภอ
ให้พอสวครับ ว่าตะวันนายมาตะวันนะครับ นายเข้ามาตะวัน ครับพยานตัวเนาะแล้ววันนี้พอดีคณะสงฆ์ เป็นเรียออก มอบทั้งตำบลนะก็เลยก็เลยขอหลังนี้แห่งหลังวันนี้เลยเจอเป็นรอบหนึ่งนะ ครับ เดี๋ยวรอกำเนาะ
เออมาดูก่อน อ๋อเดี๋ยวท่านพันโอ้
นั่นแหละสอนเดียวกูวัด
ท่านพันโอ้ก็
ไปโรงพยาบาลที่โรง
ครับผม
มาเตาก็หนู
พยาบาลอ่ะ
ฮัลโหลครับผมอยู่ไหนอยู่จุด
นั่นแหละค่ะ เออ
ก็เพราะว่าเป็นน้านะเป็นน้าเป็นอย่างนั้นเราไม่สู้น้อยเนี่ย
เอาบุญสนากากัน
เนาะเป็นแต่ขันนะ
ตรง ตรง ตรงตรง
มันจะสั่นนะมันจะสั่น เป็นจะเฮือ เป็นไปตามจังหวัดไว้ว่าจะเฮือ สาธารณสุขจังหวัด ส่งน้องนี่เป็นไม่ใช่พอสอ ครับ เป็นศูนย์ ของใจเนี่ยเอามา มันต้นก่อนเนาะอัตวาในนายเสือก็ของกาชาติมันได้รับละ เลยวันนี้ก็เลยว่าเอาของระดับตำบลก็จะได้คณะสงฆ์ครับพช เนาะรวมกับปกครองมันเนี่ยเอามามันรอบ ตัวนี้มาจากมันเนี่ย ก็มาใหม่น้อยเนาะ
เรา ใส่เสื้อแขนยาวมาได้กะ ต้องใส่เสื้อแขนยาวก็
ขันยาวบางๆน่ะกลัวมันแมงมันมา
มันบางบางก็
เสื้อแขนยาวเต้ก็บ่ได้
อันตราย
มันก็คัน
อ่า ก็ ยิ่งเก๋าเนี่ยมันไปเตยเล็บแล้ว ไปเตยเล็บเราก็แผล
ก็เปิ้น แต่เมื่อกี้ได้มาอยู่ที่นี่เปิ้นจะกางมุ้งอยู่ตลอด
ทุกวันนี้ก็เนาะ
ขันนะตัวไหนแผลแห้งขัน
นั่งอยู่ในมุ้งแต่นะ
ถ้าแผลแห้งจะขันเลยเนาะ
มุ่งกรอบเนี่ยบนกับมุ้งกลางนั่นน่ะ
จะหอเนาะแผลแห้งก็จะขันเลยเนาะ ขันเลยดังนั้นต้องต้องรักษาผิวผิวให้จุ่มตลอด
แล้วหมอเขาแนะนำก็ว่าให้ไปอย่างไปอย่าง ตาย
ช่วย ในการบรรเทาเนาะอืมแล้วอัน โอกาสหน้าเขาก็ยังจะได้มาช่วยกันทำอยู่ยังมีทำอยู่นะบ่เจ็บว่าครั้งนี้ครั้งเดียวเพราะว่าตามโอกาสและตามจังหวะทำนี้ก็คือเขาช่วยกันสงเคราะห์กันไปเนาะอ่า คณะสงฆ์ก็มีหน่วยสงเคราะห์ประชาชนอยู่ละ ก็มีอันใดมอบได้ให้ได้ก็ ไปตามโอกาสนะ
สำนักงานพลังชนนะ
ปช สื่อ ที่จะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแห่งหลายภาคส่วนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเป็น
เนี่ยมันครอบครัว
ออกเข้ามาดูแลกันมามาช่วยกันเป็นต้น
มันคง มาได้เนี่ย
เยี่ยมหลายภาคส่วน
ลูกเห็นสองมันเข้าโรงเรียนนะ
อืม
นี่ก็มาสีกัน
รอนี่ก็ หายแล้วก็นี่แห้งน้อยกว่าบางคนนี่แหละ
แห้งมาลอดเจ้า
แห้งแล้วเจ้าเพราะว่าได้กิน
นี่แห้งเนาะ
ได้ยาก็
ยาฆ่าเชื้อ เจ้า
ไปโรงพยาบาลมาเนี่ย
ยาฆ่าเชื้อ
ได้ยามาเมื่อกี้
ไป
อันคนคนที่ว่าไปเอา
เขียน คอย
อืมเขาเคยว่าน้ำสุด
ดอกสาระมาอาบนั่นไหน
จ่ายเจ้า
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เขาได้บอกว่าผมบอกว่า
ที่ไปขนไปเอาทุกวันทุกวันนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเขาว่าผมจะว่า
เจ้า
เขาว่าอย่างดีก็ไปเอามานั่นน่ะ
ก็นะก็นะว่าคือว่าเขาเจออย่างไรแต่อันนี้ผมรู้ตัวเราจะโบได้ทำอย่างให้ดู ก็เลยก็เลยนะ
เขาว่าดีก็เลยปาไป
นั่นก็จะมีโรงพยาบาลเนี่ย
ไปหายอ่ะเนาะ
แต่ถ้ามียาให้กินตลอดเนาะห้ามขาดเด้อห้ามมันออกขาดเนาะ
เจ้า
มันต้อง
ถ้ามียาก็ยาตาก็ยากินนะบน
เจ้า
ขาดเด้อถูกไหม
แต่คืนก็ที่ว่าลูกจากได้ไอ้โรงพยาบาลนะก็ลองลองตาน้อยๆก่อน ถามอาการของมันน่ะเป็นจะได้จะได้เนี่ยถ้าบ่คันบ่แพ้กะ จะได้ก็อย่าตา เจ้า บ่เป็นหยัง
นะเป็น เป็นเป็น
ลองตาน้อยตาหนักก็บ่ดีอ่ะ
งานวันต่อเอาน้องไปนอนไปนั่ง
มันแพ้ขึ้นมา